สวัสดีนะครับ ที่ผมกำลังเดินเข้ามานี่ก็คือตลาดบ้านติ้ว เป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดเลย อันนี้ อันนี้ชุดเท่าไหร่นะพี่
อันนี้สามห้าจ้ะ
อันนี้ก่อนจะเถียงนะ ผมเถียงตายห่าเลย <laughs> เขมรมันขายเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่สามห้ามันครึ่งต่อครึ่งของราคาที่บ้านเรา ที่ปอยเปตมันขายเจ็ดสิบบาทนะครับ ใครบอกว่าของมันถูกกว่าเรา อย่างนี้มันไม่ขายได้แน่ๆแปดสิบนะ ถูกมาก ผม
เอาแบบไหนคะไปหั่นเองหรือจะให้หั่นให้
ไม่ไม่เอาครับ ผมกินไม่หมดหรอก <laughs> ผมเห็นแหนมเนืองครับ นี่ห่อห่อแปดสิบบาท มันถูกแท้ครับ ถูกหลาย ร้านแจง เดี๋ยวผมจะตามไปร้านขวัญใจ นี่ก็น่าจะไม่มี นี่คือตลาดบ้านติ้ว อยู่จังหวัดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศนะครับ ที่ตลาดบ้านติ้วเป็นยังไง ตรงนี้เป็นแผงขายหมูขายเนื้อครับ ส่วนอ้อมมาอีกด้านจะเป็นขายผักผลไม้ ก็เป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดเลยครับ พื้นที่ขยายไม่ได้ ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ผมจะไม่ให้ดูทุกล็อกนะครับ จะให้ดูดูดูเป็นบางจุด ก็มีเงาะ เงาะมาจากไสครับแม่ละเงาะสวนจังหวัดเลยเขาเขาเริ่มปลูกผลไม้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่เฉพาะมะขามหวานนะตอนนี้ เงาะเขาปลูกเองแล้ว อันนี้เป็นเส้นทางก็ก็ดูสะอาดหูสะอาดตาดีครับ ถึงเป็นตลาดเก่าก็มีระเบียบพอสมควร เขาก็ขยายไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็น่าจะมีของขายแบบครบ เหมือนทางตลาดอื่น อันนี้ผัก อันนี้เป็นเห็ด <laughs> บ่ครับไม่กล้าลักถ่ายคลิปครับ ตลาดบ้านติ้วครับ
ตลาดติ้วถ่ายคลิปไปลง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูนะ จะเห็นไหมคะหน้าบูดบ่ มีแต่คนยิ้มยิ้มครับ
ไม่มีหรอกแม่ค้าหน้าบูดมึงเลยอย่ามีแต่คนยิ้มยิ้ม
<laughs> อันนี้ขายดีนอนขายครับ <laughs> อ่า เป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดเลย ก็ดูดูสะอาดพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันขยายเกินกว่านี้ไม่ได้ มาทั้งนี้แม่ค้าคือห่างๆ เอาบ่อันนี้ <laughs> อันนี้มีตลาดเดียวบ่จังหวัดเลย ยามมื้อแลงมีตลาดเดียวบ่มีตลาดอื่นอีกบ่
หลายแต่ตลาดเช้าเขาก็ขาย
ตอนเช้านี่ตั้งหากบ่เกี่ยวกับหม้องนี้เห็นบ่ แล้วยามมื้อแลงมีนอกจากบ้านติ้วมีหม้องใดอีกบัด
มีหลายอยู่จากสวนแดง
ซุมนั่นเกิดขึ้นมาใหม่แม่นบ่ แต่บ้านเต้าติ้วผมเคยได้ยินชื่อมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้ว
นี่แหละตลาดดั้งเดิมมา
ดั้งเดิมอะ มันก็ขยายไปมากกว่านี้ไม่ได้แต่ตลาดก็ดูสะอาดดีครับ เทียบเทียบกับเขมรคนละทิศ <laughs> เขมรนี่เดินเข้าตลาดกินปลาแดกเลยอ่ะ นี่ครับ ตลาดเก่าแก่ของจังหวัดเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปโซนอีกด้าน ตลาดบ้านติ้ว ข้าวโพด เห็ดกำลังหลายครับ <laughs> หาเบิ่งแม่ค้าผู้ใดสิงามกว่ากันครับ
สวย
<laughs> แม่นบ่ <laughs> อ่าเดี๋ยวนะครับผมผมจะเจอแม่ค้าหน้าบูดไหมเอา <laughs> ไม่พุ่นบอกครับ <laughs>
อันนั้นก็งามนี่งาม
เอาเป็นเป็นว่าแม่แม่ค้ามีแต่คนยิ้มดีๆเนาะ <laughs> นี่ผมจะไม่เดินทุกล็อกนะครับผมจะเดินเป็นบางล็อกมันตลาดใหญ่พอสมควร ตลาดเก่าแก่ของจังหวัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะไปเจออีกร้านอีกร้าน <laughs> ครับ <laughs> ตรงตรงนี้จะเป็นแยก แยกล็อก แล้วก็ก็มี มีด้านซ้ายไปด้านซ้ายอีกล็อก เดี๋ยวผมจะ เดินไปล็อกด้านซ้ายเพราะว่าข้างซ้ายจะเป็น เป็นล็อกหนึ่งก็จะเป็นที่ขายอาหารแบบสำเร็จรูป ส่วนทางนี้ก็แหลมออกไปด้านโน้นก็ไกลอยู่ครับก็เป็นตลาดใหญ่ตลาดประจำจังหวัดเขา ตลาดแรกๆโซนนี้จะเป็นที่ขายอาหารนะ อย่างด้านนี้ขายอาหาร <laughs> นี่กระเพาะปลา นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไว้คนละด้านนะ อันนี้ลูกชิ้น นั่นนะครับนี่ที่ผมบอกว่ามีขนมขายสิบบาท อันนี้จะเป็นขายอาหารสำเร็จรูปเป็นแจง <laughs> แอบถ่ายคลิปป้าครับ จังหวัดเลยฮะมีแต่แม่ค้ามีแต่คนยิ้มดีๆ <laughs> ผมมาจากกรุงเทพจะมาผีตาโขนผมก็เลยมานี่
เลยเดินมาดูตลาด
แมนครับ ผมจะมาหาเพื่อนดึกดำบรรพ์อยู่โน่นคนหนึ่ง ไม่ได้บอกเขานะว่ามา <laughs> ดูนะครับ อันนี้เป็นโซนทางขายอาหาร <laughs> ดูครับดูดูดู เดี๋ยวนะครับโผล่ไปมุมนู้นก็จะจ้าเอ๋แล้ว ล็อกนี้ขายดอกไม้ อืม ผมไม่ผมไม่เห็นร้านเขาไม่รู้ว่ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะดูอีกที ไม่ไม่ไม่เห็นออกมาแผง ก็น่าจะหยุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทางนี้ก็ขายอาหาร ขนม ร้านร้านขวัญใจนี่บ่ออกมาขายบ่ครับ
อะไรนะคะ
ร้านขวัญใจเพิ่นบ่ออกมาขายบ่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็เพิ่งมาวันแรก
อันนี้มาว่าขายมื้อแรกบ่ โอ้ปัดโธผมคือโชคดีครับถามคนแรกมามื้อแรก <laughs> ร้านร้านขวัญใจบ่ออกมาขายขนมบ่ครับมื้อนี้
อ๋อ ตายเลยร้านขวัญใจไหนอะ
ฮะ นี่ก็บ่รู้จักร้านขวัญใจ ที่ขายขนมอยู่ตรงเนี้ยฮะ
ขายอยู่บ้านที่เดียวเลยนะคะ
ไม่ออกตลาดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ไม่ออกตลาดก็อยู่ขายอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
โอ้
ตามไปบ้านเลยนะคะ
ตาม <laughs> จะมาหาเขาแหละ เพื่อนอยู่ตรงนี้เออเขาเลิกเขาเลิกงานแล้วเหรอปะ
ก็นานแล้วค่ะ
คนไม่พอ
ใช่คนไม่พอขยายก็เลย ขายอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
ตลาดนี้ก็ปล่อยปล่อยว่างไว้ โอ้ <laughs> อันนี้ก็เป็นตลาดบ้านติ้วอะตลาดประจำจังหวัดเลยฮะ ตลาดเก่าแก่เก่าแก่ที่สุดนะ เพราะผมก็จำได้ร้านนี้มาขายตั้งแต่ผมอายุสิบสี่ปี ร้านกวนใจก็มาขายที่ตลาดกับที่บ้าน อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมจะเลยไปบ้าน <laughs> ขอบคุณนะครับ
ได้ละรอ
อืม
ได้นะ